เหมือนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำแม่เป็นบ้าไปเลยตะโกนลั่นที่สถานีตำรวจบอกว่าพวกเขาพยายามชักจูงเรา พวกเขาเปล่า ผมก็เกือบอยากให้พวกเขาทำแบบนั้น เอกสารมันไม่เคยมีอยู่ตั้งแต่แรกหรืออย่างน้อยก็ไม่มีอีกแล้ว รัฐเกือบเอาตัวเธอไปเพราะคิดว่าเธอเป็นบ้าแม่เลยเลิกพูดเรื่องนี้เราทุกคนก็เลิก การบอกคนอื่นๆว่าคุณเชื่อเรื่องผีจะทำให้วงนั้นกร่อย แต่การบอกคนอื่นๆว่าพ่อคุณโกงความตายจะพาคุณเข้าโรงพยาบาลบ้า สิ่งที่ทำให้ผมเสียสติก็คือมือของเขา มิชชูมือขึ้นและกางนิ้ว มันมีสิบนิ้วรวมทั้งนิ้วที่เขายิงทิ้งไปในห้องใต้ดินด้วย มิชมองมาที่ผมอีกครั้ง เจ้าสิ่งนี้มันบิดเบือนความจริงเหมือนเป็นเส้นลวดเหมือนมันโยนเราเข้าไปในโลกคู่ขนานหรืออะไรสักอย่าง มิชละสายตาไปจ้องไปที่ตู้ในห้องครัว พ่อหรืออะไรก็ตามที่สลับตัวกับเขาพยายามเข้าหาเราอีกครั้งแต่เราไม่เอาด้วยเราย้ายเมืองตัดการติดต่อทุกทาง มิชถอนหายใจ แล้วมันก็เริ่มดีขึ้นทีละนิดหลังจากนั้นระยะทางมันช่วยได้ โดยเฉพาะในตอนนั้น แล้วเสียงเขาก็หายไป อะไรทำให้นายกลับมาล่ะ พี่สาวผมเอเวอลีนเธอเชื่อว่าผู้บุกรุกตามพวกเรามาหลังจากที่พ่อตาย หลังจากที่เราย้ายบ้านเธอคิดว่ามันพยายามจะควบคุมเธอเข้าครอบครองจิตใจของเธอ เอเวอลีนจบชีวิตด้วยการโอเวอร์โดสมาหลายปีก่อนมีถุงพลาสติกคลุมหัว ผมผมแค่อยากหาทางหยุดมันเพื่อให้แน่ใจว่ามันจะไม่เกิดขึ้นกับใครอีก ฉันเสียใจด้วยนะ มิชยิ้มอย่างเศร้าๆยักไหล่เบาๆเพราะงั้นผมก็เลยเริ่มถามรอบๆบ้านของพ่อถามว่ามีใครเห็นอะไรบ้างไหมหรือได้ยินอะไรที่เกี่ยวกับพ่อบ้างหรือเปล่า ทุกคนที่นั่นแม่งโคตรแปลกแปลกแบบที่เหมือนกันด้วยอย่างเช่นการทำอะไรแบบนี้ มิชถูหน้าผากตัวเองด้วยหลังนิ้วโป้ง ผู้คนบางทีก็ลืมคำที่จะพูดตาพวกเขาสว่างขึ้นแล้วก็มองไปรอบๆเหมือนมีใครอยู่ในหัวมันเหมือนกันกับที่ผมเห็นพ่อเป็นและยิ่งมีแต่รุนแรงขึ้นเหมือนสิ่งที่มาจากชั้นใต้ดินของเขามันแพร่กระจายเหมือนไวรัส เขาขยับตัวอย่างอึดอัด แล้วนายคิดกฎพวกนั้นได้ยังไง ผมเปล่าคือว่าก็ไม่ใช่ทั้งหมดพวกนั้นเป็นแค่สิ่งที่ดูเหมือนจะชะลอมันได้อย่างน้อยก็ในกรณีของพ่อ ก่อนที่เราจะทิ้งเข้าไปผมเห็นมันเขียนอยู่บนผ้าเช็ดปาก พ่อต่อให้เขาจะเป็นแบบนั้นแต่เขาก็โคตรฉลาดทั้งมีเหตุผลเขาคงจะทดลองมาก่อนแล้ว เขาบอก แล้วยิ่งรู้มากเท่าไหร่มันก็ยิ่งควบคุมเราได้มากงั้นหรอ ก็อาจจะมันเป็นแค่ทฤษฎี งั้นแสดงว่ายังไงฉันก็ชิบหายอยู่วันยังค่ำใช่ไหม มิชลุกขึ้นจากโต๊ะก้าวไปที่ซิงค์ห้องครัวจ้องมองไปที่ผนังอิฐ เขาถอนหายใจ ฟังนะแบรนดอน ผมน่าจะพูดตรงๆกับคุณก่อนหน้านี้ แต่คุณอยากรู้ความจริงนี่ใช่ไหม ผมตอบว่าใช่ มันจบตั้งแต่ที่เริ่มแล้ว ผมไม่ได้ตอบ ตั้งแต่ที่คุณหักที่แขวนเสื้อนั้นเป็นสองท่อนแล้ว นั่นแหละ game over ผมกระพริบตา เขาหันกลับมามองผมผ่านไหล่ ที่ผมไม่ได้บอกเพราะผมไม่อยากให้คุณ panic ไง ยิ่งคุณสงบมากเท่าไหร่ ยิ่งมีสติเจ้าสิ่งนั้นก็ยิ่งใช้เวลาในการจับคุณมากขึ้น จับฉันงั้นเหรอ ผมถาม ตอนนี้คุณเป็นส่วนหนึ่งของมันแล้ว เหมือนพ่อผม เหมือนพวกเพื่อนบ้าน แล้วไม่มีอะไรที่ฉันทำได้เลยเหรอ มิสส่ายหน้าและมองกลับไปที่หน้าต่าง คุณควรจะออกไปได้แล้ว เขาพูดวางมือลงบนเคาน์เตอร์ แต่ว่าฉันยังออกไป เขาตะคอกเสียงดังอย่างน่าตกใจ ผมส่ายหัวเดินกลับไปที่ประตู หยิบเสื้อโค้ทและกำมือไว้รอบลูกบิด ขอบคุณที่ช่วยนะ ผมพูดประชด แล้วผมก็บิดลูกบิด แต่มันล็อกไว้ แปลก ผมปลดล็อกมันและลองหมุนอีกรอบ แต่ก็ยังติดเหมือนเดิม เหมือนมีบางคนทิ้งน้ำหนักที่อีกด้านของประตู ด้านหลังผม มิช ตอนนี้ยืนอยู่กลางห้องครัว หันหลังให้ ยืนตรง เอามือปิดหน้า เหมือนคนที่เล่นซ่อนหา มิช ผมพูด พลางหันไปมองด้านหลัง ทันใดนั้นห้องก็ค่อยๆมืดไป แต่ไฟมันไม่ได้ดับ ทุกๆอย่างค่อยๆมืดไปอย่างช้าๆ เหมือนกับฝันร้าย มือซ้ายของมิชชูตรงในอากาศเหมือนโดนดึงจากด้านบน ตามด้วยมือขวา แขนทั้งสองข้างเขาชี้อยู่ในอากาศ ยืนอยู่บนปลายเท้า ผมมองเขาด้วยดวงตาที่เบิกโพลงอย่างหลอนและเป็นใบ้ไป ทันใดนั้นแขนเขาก็เหวี่ยงไปด้านข้าง เหมือนมีเสื้อรัดคนบ้าที่มองไม่เห็นรัดอยู่รอบตัวเขา เขายืนนิ่ง จากนั้นเขาก็ระเบิดเสียงไอ งอนตัวไปด้านหน้าและก้าวตรงไปที่สิงค์ถูหน้าผากไปด้วย มิช โอเคไหม ผมพูดก้าวไปอย่างระวัง เขาสะบัดมือบอกให้ผมอยู่ห่างๆ ผมทำตาม แต่เสียงหายใจครืดๆกับเสียงไอของเขายิ่งแย่กว่าเดิม เขามีอะไรติดคอหรือเปล่า เขาทุบหน้าอกตัวเอง จนกระทั่งมีอะไรบางอย่างปลิวพุ่งออกมาจากปาก ตกลงไปในอ่างสกปรกนั่น <gasps> ผมโอเค ผมโอเค เขาหอบหายใจ ผมเหลือบมองไปที่ประตู มิชยังหันหลังให้ผมอยู่